คือภาวะที่ลิ้นหัวใจเนี่ยปิดไม่สนิทนะครับไม่ว่าจะเป็นลิ้นหัวใจที่จุดใดเพราะฉะนั้นในเมื่อลิ้นหัวใจปิดไม่สนิทแล้วเนี่ยเลือดก็จะไหลย้อนกลับไปที่หัวใจใหม่ทำให้หัวใจที่บีบเลือดออกมาเนี่ยจะต้องทำงานมากกว่าปกติเพราะปริมาณเลือดมันมากขึ้นนะครับในระยะแรกเนี่ยที่ลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยหัวใจก็จะบีบตัวให้เลือดไปเลี้ยงตามร่างกายเนี่ยได้แต่ผนังหัวใจจะต้องหนาขึ้นเพราะมันทำงานหนักขึ้นก็จะหนาขึ้นแต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยหัวใจก็จะทำงานหนักมากหนักมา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 กเป็นเวลานานเนี่ยมันก็จะทนไม่ไหวก็อาจจะบีบตัวไม่ดีเพราะฉะนั้นตอนนั้นคนไข้อาจจะมีการบวมหอบเหนื่อยมาแล้วเป็นซึ่งเป็นอาการของภาวะของหัวใจวายได้นะครับ สาเหตุของลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยมันมีมากมายหลายหลายอย่างแต่ส่วนใหญ่ๆเราจะแบ่งเป็นคร่าวๆอย่างนี้นะคืออันที่หนึ่งเป็นตั้งแต่เกิดก็ได้เป็นพยาธิตั้งแต่แรกเกิดเลยนะครับเพราะตอนนี้อาจจะมีพยาธิสภาพของหัวใจเนี่ยผิดปกติไปก็เป็นได้แต่ในประเทศเราเนี่ยปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีมากขึ้นแต่ว่าในอดีตเนี่ยภาวะนี้เกิดมากขึ้นได้แก่ภาวะที่ติดเชื้อก็คือเป็นโรคที่เราเรียกว่าโรคหัวใจรูมาติกนะครับซึ่งมีสาเหตุจากการที่ตอนเด็กๆเนี่ยอาจจะมีติดเชื้อในคอนะครับจากเชื้อบางอย่างเช่นสเตปโตคอคาเจ็บคอนะครับและรักษาไม่ดีก็อาจจะทำให้เป็นเจ็บอักเสบเรื้อรังต่อมาก็จะมีเชื้อเนี่ยมันอาจจะมีสร้าง toxin หรืออะไรก็แล้วแต่ออกมาไปทำให้ลิ้นหัวใจอักเสบซึ่งพอลิ้นหัวใจอักเสบเนี่ย แรกๆก็จะเป็นก็เหมือนการอักเสบทั่วๆไปนะก็คือมีบวมแล้วก็มีแข็งตอนหลังก็จะกลายเป็นแผลเป็นมีหินปูนมาเกาะได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเกิดการรั่ว หรือตีบร่วมด้วยได้นะครับอันที่3ก็คือเกิดจากการติดเชื้อนะครับภาวะติดเชื้อเนี่ยก็จะทำให้ลิ้นหัวใจเนี่ยมีการฉีกขาดได้หรือเป็นรูอะไรก็ได้นะครับทำให้ลิ้นหัวใจทั้งหมดปิดไม่สนิทอีกประการหนึ่งก็คือว่าเป็นไปตามอายุคือเกิดจากการเสื่อมสภาพของลิ้นหัวใจนะครับผู้ป่วยสูงอายุขึ้นเนี่ยลิ้นหัวใจที่มีพยาธิสภาพไม่ค่อยดีอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมีหินปูนมาเกาะทำให้แข็งก็คือตีบแล้วบางทีปิดก็ไม่สนิทก็ทำให้เป็นร่วมด้วยทั้งตีบและรั่วที่เราจะเจอกันบ่อยๆในปัจจุบันก็คือบางทีเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจตายหรือเส้นเลือดหัวใจตีบทำให้กล้ามเนื้อหัวใจที่ดึงลิ้นหัวใจให้ปิดสนิทเนี่ยทำงานไม่ดีเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดอาการรั่วได้ ในการรักษาโรคลิ้นหัวใจรั่วเนี่ยนะครับมันก็แล้วแต่ระยะของโรคถ้าในระยะแรกถ้าเราทราบแต่ยังไม่มีอาการนะครับเราก็อาจจะติดตามอาการต่อไปเรื่อยๆหรืออาจจะต้องทานยาปฏิชีวนะบางตัวซึ่งรักษาโรคที่เกิดจากการเจ็บคอนะครับแล้วเราก็ติดตามอาการไปเรื่อยๆแต่ถ้าผู้ป่วยมีอาการมากขึ้นเช่นเหนื่อยง่ายมากขึ้นหลังจากเราตรวจทุกอย่างครบแล้วลิ้นหัวใจรั่วในบางภาวะเนี่ยถ้าไม่รั่วมากก็อาจจะใช้แบบสวนหัวใจนะครับแล้วก็ไปหนีบลิ้นหัวใจหรือซ่อมแซมลิ้นหัวใจให้มันแคบลงได้ ให้ใบของลิ้นหัวใจเนี่ยปิดสนิทได้ อันนี้ต้องในภาวะสภาพที่เหมาะสมด้วยนะครับ แต่ในผู้ป่วยบางรายที่มีลิ้นหัวใจรั่วและอาจจะเป็นมาก อาจจะต้องทำผ่าตัดหัวใจ โดยใช้เครื่องปอดหัวใจเทียมเข้าไปช่วยนะครับ และก็ซ่อมแซมลิ้นหัวใจ นอกจากนี้เรายังอาจจะใส่วงแหวนเนี่ยเพื่อจะไปป้องกันไม่ให้ขอบลิ้นของหัวใจขยายตัวมากขึ้นนะครับ และถัดมาอีกประการนึงก็คือว่า ในผู้ป่วยบางรายเนี่ยมีอาการมากจนพยาธิสภาพของลิ้นหัวใจเนี่ยเราไม่สามารถซ่อมแซมได้ เราก็อาจจะต้องเปลี่ยน ลิ้นหัวใจเทียมนะครับ และลิ้นหัวใจเทียมนะมันก็มีอยู่2ชนิด ก็คือลิ้นหัวใจเทียมทำด้วยโลหะ และอีกชนิดนึงคือทำจากเนื้อเยื่อสัตว์นะครับ และจะใส่ชนิดไหนก็แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ และความต้องการของคนไข้ด้วยครับอันนี้